สวัสดีค่ะทุกทุกท่านกลับมาพบกับตุ๊กอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กจะพาทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินนะคะ แปลง B สิบเจ็ด นะคะเนื้อที่ ห้าร้อยยี่สิบแปดจุดสอง ตารางวานะคะ เสนอขายราคาตารางวาละ แปดพันห้าร้อย บาทค่ะ สดผ่อนคุยได้ทุกเงื่อนไขนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ มุมนี้ค่ะ B สิบเจ็ด ค่ะ ห้าร้อยยี่สิบแปดจุดสอง ตารางวานะคะ มีทั้งหมดสองโฉนดค่ะ อยู่ที่คลอง สิบห้า นะคะ องครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ อยู่ที่ถนนนยสามศูนย์สองสองนะคะ ช่วงกิโลเมตรที่สองบวกสองร้อยนะคะ คือแปลงนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า นะคะ อยู่ใกล้กับร้านมองเธอคาเฟ่แอนด์ฟาร์มนะคะ อยู่ใกล้กับร้านดูคองคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทนะคะ อยู่ใกล้กับมสวองครักษ์นะคะ ใกล้ศูนย์สมเด็จพระเทพนะคะ ศูนย์การแพทย์นะคะ เส้นนี้นะคะสามารถที่จะออกไปลำลูกกาได้นะคะ เส้น สามสามหนึ่งสอง นะคะ และฝั่งนี้นะคะ สามารถที่จะออกไปเส้น สามศูนย์ห้า นะคะ ถนนรังสิตนครนายกได้ค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ เหมาะสำหรับทำคาเฟ่นะคะ ทำธุรกิจนะคะ ร้านอาหาร ร้านกาแฟที่พักอาศัยนะคะ พื้นที่สวยงามค่ะ รถสัญจรค่อนข้างเยอะเลยนะคะ มุมนี้เลยนะคะ เป็นแปลงหัวมุมค่ะ สนใจต้องรีบนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้เลยค่ะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไปด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตนะคะ ถ้าต้องการนัดชมที่ดินนะคะ โทรหาตุ๊กได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า นะคะ สดผ่อนคุยได้ทุกเงื่อนไขนะคะ กรณีซื้อสดโฉนดเราพร้อมโอนมากๆเลยค่ะ กราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดี